ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมนะครับแม่แม่พ่อพ่อครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ คุณแม่ ใจบุญนะครับ ผมได้เมตตากล้วยให้ยายคำมูลขอให้คุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่เทนเทนอ่าเทนเทนมากๆครับ ผมได้เมตตานะครับยายคำมูลครับผม ผลไม้หวานๆนะครับ ให้ยายคำมูลได้ทานผลไม้นะครับ ยามวัย ชรานะครับ ก็กราบขอบคุณนะครับ แม่ เทนเทนด้วยนะครับ ผมได้เมตตานะครับยายคำมูลขอให้คุณแม่ มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนา กิจการการงานการค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ คุณแม่ได้เมตตาผลไม้ยายคำมูลขอให้คุณแม่นะครับเทนเทนนะครับได้ นะครับ ป้อนผลไม้ยายคำมูลขอให้ยายเจ็บยายจนนะครับ มีอายุยืนเหมือนยายคำมูลนะครับ สาธุให้คุณแม่นะครับ ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ และทุกท่านด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวป้อนผลไม้ยายคำมูลครับผม ขอบคุณนะครับ คุณแม่เทนเทนมากๆครับ ผมได้เมตตายายคำมูล ได้ทานผลไม้ขอให้คุณแม่นะครับ เจริญรุ่งเรืองกิจการการงานการค้าการขายก็ ให้มีแต่ผลสำเร็จนะครับ ร่ำรวยตลอดไปนะครับ ผมได้เมตตาเท่าไรย้อนไปหาคุณแม่นะครับ นับหมื่นนับแสนเท่านะครับ คุณแม่เทนเทนครับผมและทุกท่านครับได้รับชมขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนา ในการค้าการขายทุกอย่างก็ให้มีผลสำเร็จนะครับ แม่เทนเทน และทุกทุกท่านครับผมกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ คุณแม่ ได้เมตตายายคำมูลครับ ผมขอให้นะครับ คุณแม่นะครับ มีอายุยืนเหมือนยายคำมูลนะครับ แม่เทนเทน และทุกทุกท่านครับ ผมขอให้สุขภาพดีมีนะครับ ร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยครับ ผมทุกท่านครับ ผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ คุณแม่ทุกท่านด้วยนะครับ ได้แวะมารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกท่านครับผม ยายสวัสดีค่ะสวัสดีสวยเออเอา เอา เอาปอเอาบนสูงสูงอืม อืม อืม คุณแม่ให้พรคุณแม่ด้วยยายเด้อเอาบนสูงสูง อ้าว อ้าว ขอบคุณคุณแม่เทนเทนมากๆ และทุกท่านครับ สาธุขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ร่ำรวยทรัพย์สมบัติทรัพย์สินกองใหญ่นะครับ นับหมื่นนับแสนเท่านะครับครับคุณแม่เทนเทนและคุณแม่ทุก ๆ ท่านได้รับชมขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับคำอวยพรขอให้ได้รับเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับพบกับคลิปหน้านะครับ ทุกท่านครับผม ให้ยายอีกเนาะ นะครับ เดี๋ยวป้อนนะครับ ให้คุณยายนะครับ ช่วงต่อไปครับผมขอบคุณคุณแม่คุณพ่อทุกท่านได้รับชมมาให้กำลังใจยายคำมูลครับผม วันนี้นะครับก็ นะครับผลไม้นะครับของคุณแม่เทนเทนครับ ผมได้เมตตายายคำมูลครับผม นะครับหวานหวานๆก่อนเนาะอ่าหวานหวานๆนะครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณแม่นะครับ มีอายุยืนเหมือนยายคำมูลและทุกท่านครับผม ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่นะครับร่ำรวยทั้งทรัพย์และสมบัติทรัพย์สินกองใหญ่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆท่าน นับหมื่นนับแสนเท่านะครับผม สวัสดีครับ พบกับคลิปหน้านะครับแม่แม่ๆ